สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับก็พบศิษยาภิบาลเช่นเคยแต่เราจะ ศึกษาพระธรรมเล่มใหม่คือพระธรรมผู้วินิจฉัยซึ่งเป็นพระธรรมที่บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติอิสราเอลหลังจากเหตุการณ์ ในพระธรรมโยชูวาซึ่งจบสิ้นเมื่อวานที่เราเองได้อ่านไป โยชูวาก็สิ้นชีวิตพร้อมกับผู้ใหญ่ นะครับที่เป็นผู้นำเขา นะ เหตุการณ์ที่บันทึกในพระธรรมผู้วินิจฉัยนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่อิสราเอลทำสงครามใหญ่เบ็ดเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นโยชูวา ก็สั่งพวกเขาให้เข้าออกไปเพื่อยึดครองแผ่นดิน ในการทำสงครามกับ กษัตริย์ที่เหลือหรือประชาชาติที่เหลือเพื่อยึดครองแผ่นดินนั้น แต่ก่อนที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะครับพระเจ้าก็ให้โยชูวานั้นทำพันธสัญญากับอิสราเอลดังที่เราได้อ่านไปแล้ว ในบท ที่ 23 และบทที่ 24 ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ในพระธรรมโยชูผู้วินิจฉัยซึ่งเป็นพระธรรมที่บันทึกถึงเหตุการณ์ ที่อิสราเอลช่วงชีวิตของเขาที่อยู่ในแผ่นดินคานาอัน แล้ว จนกระทั่งถึงเขาเองมีกษัตริย์องค์ใหม่เข้ามาปกครองก็คือ ซาอูล นะครับวันนี้เนี่ยเรามาดูถึงชีวิตของ พระธรรมเล่มนี้ในบทที่ 1 ข้อ 1 จนกระทั่งถึงบทที่ 2 ข้อที่ 25 ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าเสียใจแต่ไม่กลับใจ นะครับทำไมจึงตั้งหัวข้อนี้ให้เรามาดูผมให้ข้อคิดทั้งหมด 3 ข้อคิดด้วยกันข้อคิดที่ 1 คือ พระยะโฮวา สัญญาว่าจะมอบแผ่นดินอิสราเอลนะครับแผ่นดินให้แก่อิสราเอลอยู่ในบทที่ 1 ข้อ 2 แท้ที่จริงมีบันทึกอ้างอิงไปในพระธรรมโยชูวาบทที่ 24 ข้อ 11 และอีกหลายข้อด้วยกันที่พระเจ้าสัญญาว่า จะมอบแผ่นดินนั้นให้กับเขาตามที่สัญญา และไม่ศัตรูจะไม่มีทางที่จะชนะเขาได้ นั้นเป็นสิ่งความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เป็นพระคุณของพระเจ้าล้วนๆเพราะอิสราเอลไม่มีทางเลยที่จะรบชนะศัตรูได้ถ้าไม่มีพระเจ้าช่วย ข้อคิดประการที่2ครับอิสราเอลผิดพันธสัญญาต่อพระยาเวห์ อยู่ในบันทึกอยู่ในข้อบทที่ 1 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 16 เป็นต้นไปที่บันทึกเรื่องราว ว่าหลังจากที่พวกเขาออกไปเพื่อที่จะยึดครองแผ่นดินนั้น หลังจากที่มีการจับฉลากแบ่งแผ่นดินแล้ว ปรากฏว่าพระคัมภีร์บันทึกในลักษณะที่ซ้ำๆบอกให้พวกเราเห็นว่า อิสราเอลเนี่ยไม่ได้ทำตาม พันธสัญญาที่เขาเองทำต่อพระเจ้า นะที่พูดก่อนหน้านี้บันทึกอยู่ในพระธรรมโยชูวาบทที่24กับบทที่23นะที่ว่าให้ขับไล่นะครับคนคานาอันออกให้หมด นะเพื่อจุดประสงค์คือแล้วก็พระเจ้าก็บอกว่าอย่าไปผูกพันทำสัญญากับคนชาวคานาอันโดยผ่านทางการแต่งงานด้วย แต่ ปรากฏว่าเขาเองก็ผิดคำสัญญานั้น ใน 2.1 คือเขาไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองที่ราบ นะครับที่มีรถรบเหล็กบทที่1ข้อที่19จริงๆก่อนหน้านี้นะศัตรูแข็งแรงกว่าเขาอีกแต่พระเจ้าก็ช่วยเขา และก่อนนี้ใน ข้อที่10 ข้อที่10บทที่1ข้อที่2เนี่ยพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้า จะมอบศัตรูไว้ในมือของเขา นะแต่เขาเองก็ไม่ยอม หรือเขาอาจจะกลัวหรือเขาอาจจะทำไม่กล้าที่จะออกไป นะ 2.2 ครับไม่ได้ขับไล่คนคานาอันออกไปเป็นคำพูดที่ซ้ำพูดซ้ำกันอยู่ในบทที่1ข้อที่21 27 29 30 31 32และ33ชนทุกเผ่าที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ และพระคัมภีร์ก็ใช้คำว่า จึงอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ฉะนั้น ชนชาวคานาอันจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกคนชาติอิสราเอล ไม่ทำไมครับ เพราะว่าอิสราเอลไม่ได้ขับไล่เขา นะ 2.3 ครับ ไม่ได้ขับไล่ชายที่ชี้ทาง ที่เข้าไป นะครับเราคงอยู่บันทึกอยู่ในบทที่1ข้อ25กับข้อที่26ก็ชายคนนี้รอดชีวิตและสร้างเมืองใหม่ขึ้นชื่อว่าลูสและพระคัมภีร์บอกว่าอยู่จนถึงทุกวันนี้ทำให้เขาเอง ยังอยู่ท่ามกลางพวกชาติอิสราเอล และเปิดช่องว่างให้กับ อิสราเอลนั้นเข้าไปผูกพันทำสัญญากับพวกเขาหรือแต่งงานและรับเอาพระของเขามากราบไหว้นั่นเอง เป็นสิ่งที่น่าเศร้าซึ่งก่อนหน้านี้ในโยชูวาบทที่23บทที่24ทำพันธสัญญากับพระเจ้าว่าถ้าทิ้งพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยจะลงโทษเขาแต่ถ้าเขาเองทำไมครับรักษาคำสัญญานั้นกับพระเจ้านะพระเจ้าจะอวยพรและขับไล่ศัตรูเขาและเขาเองก็ทำไมครับบอกโยชูวาแล้วบอกว่าเนี่ยเขาเองทำไมครับจะปฏิบัติพระเจ้าเขาจะไม่ทิ้งพระเจ้าแล้วโยชูวาก็บันทึกไว้ในหนังสือและเรียก ตั้งก้อนหินขึ้นมาเพื่อเป็นทรายเป็นสัญลักษณ์ นะ เราจำได้เรื่องนั้นแต่เพียงไม่กี่ปีผ่านมาไม่นาน เขาก็ลืมสิ่งที่เขาสัญญาและได้ทำไมครับทอดทิ้งพันธสัญญาที่เขาได้ทำต่อพระเจ้า ชีวิตของพวกเรานะครับเหมือนกัน หลายครั้งนะครับเราเองก็เป็นเหมือนอิสราเอลที่ยังเก็บ นะครับ ความบาปบางอย่างในอดีต หลังจากที่เรามารู้จักพระเจ้าแล้ว นะครับหลังจากที่เราได้รับการไถ่แล้ว เรายังทำไมครับ ไม่ได้จัดการกับบาปหรือสันดานบาปหรือนิสัยบาปนั้น ที่อยู่ในชีวิตของเราหมดอย่างราบคาบ เรายังเก็บไว้เรายังซ่อนไว้หรือเรายังอารุ่มอร่วย ยอม นะครับ ให้มันเพาะเชื้ออยู่ในชีวิตของพวกเรา แล้วพระคัมภีร์ก็พูดไว้ว่า มันก็เป็นเหมือน หอกข้างแคร่ที่คอยทิ่มแทง รบกวน บั่นทอน และ ทำลายเราวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้า น่าเสียดายมากอะไรครับเป็นบาป ที่เราเก็บไว้ เราควรจะจัดการนั่นนะครับ ประการที่3ครับพระยาเวห์ทรงตักเตือนอยู่ในบทที่2ข้อ1ถึงข้อ5คำพูดที่พระเจ้า ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาพูด กับคนอิสราเอลบอกนี่เนี่ยเขาอุตส่าห์นำพระเจ้าเนี่ยนำคุณออกจากอียิปต์จากเป็นทาสมอบแผ่นดินให้กับคุณและพระองค์ไม่เคยผิดสัญญาเลย ว่าจะให้สิ่งที่ดีๆแล้วก็พระองค์ก็ทำตามสัญญาอย่างสัตย์ซื่อ แล้วยังบัญชาด้วยอย่างชัดเจนว่าให้ทำลายแท่นบูชานะของคนคานาอันขับไล่พวกเขาออกไป แต่ทั้งหมดเหล่านี้อิสราเอลไม่ได้ทำ แต่พระเจ้าสัญญากับอิสราเอล พระองค์ทรงกระทำสัญญานั้น สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์สัญญาอะไรกับพวกเรา พระองค์ทรงกระทำตามสัญญานั้น นะครับนั้นหนุนใจพวกเราทุกคนนะครับ มีพันธสัญญา มีสัญญามากมาย ที่พระเจ้าบอก ที่พระเจ้าสัญญาที่พระเจ้าให้เราที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ ผมกล้าพูดยืนยันให้ความมั่นใจกับพวกเราว่าทุกสิ่งพระเจ้า ทรงกระทำเพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ นะครับแต่มนุษย์นั้นตรงกันข้าม นะมักจะหลบมักจะหลีกมักจะเลี่ยง นะฮะหรืออรุ่มอร่วยกับบาป กับความผิดต่างๆแลกกับผลประโยชน์ นะครับบางสิ่งที่ เป็นเรื่องของโลก นะ เหมือนกันนะครับกับอิสราเอลที่เขาเอง หวังผลประโยชน์เพื่อใช้แรงงานคนอิสราเอลจึงไม่ได้ขับไล่เขาไป แล้วในที่สุดเขาเองก็ ทำไมครับ ต้องผิดหวังและ ล้มเหลวเมื่อพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาบอกกับพวกเขาอิสราเอลเสียใจครับแต่อิสราเอลไม่กลับใจพวกเขาร้องไห้เสียใจ แต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่า เขาเองละทิ้ง นะครับ ขับไล่เปลี่ยนใจก็คือขับไล่คนคานาอันออกไปเขายังคงยืนหยัดอยู่ในบาปนั้นต่อไปหลายครั้งเราเองเสียใจกับสิ่งที่เราทำแต่เราไม่ กลับใจหันหลังให้กับบาป หรือปรับเปลี่ยนความประพฤติพฤติกรรมของพวกเรา นั้นไม่ได้ช่วยพวกเรา เหมือนอย่างคิดถึงยูดาสเสียใจกับสิ่งที่เขาได้อายัดพระเยซู แต่เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนชีวิตความประพฤติกลับใจ เปโตรเสียใจกับสิ่งที่เขาเองทำโดยการขายพระเยซู แต่เขาเองกลับใจร้องไห้สารภาพบาปและปรับเปลี่ยนชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรและพระวจนะของพระองค์ทุกคน